พี่น้อง ครับ มีร่างสังหรณ์ว่าจะเห็นครับพี่น้อง
มันบานเนาะ
บานครับพี่น้อง โอ้ครับ ดอกเดียว เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ มื้อมีเวียกมีงานหยัง
สวัสดีครับทักทายพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็มานะครับครบทีมนะครับพี่น้อง อู้เข้ามานายพรานเพิ่นเห็นครับ ดอกแรกให้มันครับพี่น้อง เห็ดยังครับนี่
เห็ดกอ
นายพรานเซียน
เห็ดกอแดง
เห็ดกอแดงครับพี่น้องงามๆเลยเอาไอ้ติ เห็ดกอแดงครับพี่น้องงามครับครับพี่น้อง
มูขาใหญ่แท้
โอ้ โหใหญ่งามเนาะ
ใส่
ไอ้ปีมือมาได้เลย
โอ้นี่ครับดอกอ่อนๆนะครับพี่น้องนี่
อู้พออีกแล้วครับพี่น้อง
ไปครับพี่น้อง
เห็ดกอแดงครับ
เนี่ยไม่ต้องถ่ายเลย ผมหูถ้าอุ้ยงาม
บ้าจังโอ้พี่น้องครับ <laughs> เห็ดไข่ครับ
ใครมันมีใครคือคนบางนั่น
เห็ดผมครับ โอ้เห็ดไข่เห็ดไข่
โอ้
คนหาหมูมันเลย
เห็ดไข่ครับพี่น้อง
เห็ดไข่
อู้มาอีกแล้ว
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่
ตัดปีนเลย
เอา
ยังบ่เปื้อน
เอาเอา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศ วังเวง ไปครับไปลุ้นครับว่าสิได้บ่ ไปเลยครับพี่น้อง มานี่นะ ครับพี่น้องครับจักเห็ดนะครับผมบ่รู้ครับผม ต้องหาคนเชี่ยวชาญนะครับพี่น้อง บุ้ยพี่น้อง เฮ็ดหยังนี่ครับพี่น้อง จนสิเท่าหมดเลย ใครรู้คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องนี่ อืม เฮ็ดเพิ่งครับพี่น้องนี่ เฮ็ดเพิ่งยัง
เห็ดเผิงแบบเฮาเก็บเมื่อวานเห็ดเผิงหวาน
เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่งวางพี่น้องเฮ็ด สีมันคือใบไม้ เพิ่งหวานนี่ครับจักเฮ็ดอย่างอีกครับพี่น้องนี่ เก็บไปอย่างเดียวครับ
เอาเห็นมันดง
นี่ยัง ครับพี่น้องครับเฮ็ดเพิ่งครับ โอ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่ อยู่ในป่าหกนะครับ
นี่ก็แม่
เห็นยังล่ะ
ไอ้เพิ่นมัน
เพิ่งอีกครับพี่น้องนี่ เอ้ามือมือก่อนเข้ามานี่อยู่วะ
มานี่เจ้าบ่ฮู้หมองมันเจ้าบ่ได้เบิ่งติ
บ่ แสดงว่ามันเริ่มออกเห็ดละโงกขึ้นบ่ออกแล้ววะ นี่ครับพี่น้องจักเห็ดนะครับ เอาขึ้นน้อยเลยสิ เห็ดเพิ่งบ่ พี่น้องจักเห็ดอย่างครับอันนี้ เก็บเอาอย่างเดียว โอ้อันนี้เข้าแล้วครับนี่ โอ้ พูดจังมันยังปลาวุ่นออกเลย เบิ่งบรรยากาศลำสะแนนะครับพี่น้อง จักปลายังครับวืดออกกิน เฮ้ย หยุดหยุดเลย เห็ดไตเบื่อแล้วครับทางนั้น เอาดู โซ่เลยไหมเห็ดละโงกอะไร นี่ลำ ลำสะแนนครับพี่น้องนี่ ขึ้นไปทางบนตาดสูงครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้
ใช่บุญชน
ใส่ล่ะ
เฮ็ดหยัง ฮะ
โอ้เห็นยังหัน โต้ฝนวะ โอ้ย
ว่าไม่เฮ็ดมันโง่ โอ้ยเห็นหียุ่มมานี่หามึงเลย
พูดครับ เห็นยุ่ม
ที่ที่กระฟ้องกูเนาะ
ครับพี่น้องเห็ดตายเบื่อครับ เห็ดนี่จะไปเก็บนะครับนี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับพี่น้อง มาเมื่อนั้นก็ยังยังโบบานลายอยู่
มีผลปุยปุย
นี่ครับมีคนทั้งแบบนี้ครับนี่
ผลปุยยังเด็ก
นี่ครับซัดหน้าคนนะครับคนหน้าแปลกนี่ครับเก็บบ่ได้นะครับนี่ จะเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วครับพี่น้อง นั่น นั่นนั่น นั่น
ถ้ามันน้อยอย่าเฝ้าซูน
นั่น
มืออื่นมืออื่นนี่ก็เกือบได้เป็นละงานผู้ใดมันใหญ่เด้อเห็นบ่
อย่าเฝ้าซูนมันเด้อนุย
นี่มันใหญ่เด้อ
อย่าไปใกล้มันมันสิเหี่ยว
มันใหญ่กว่าโตเห็นกับอันที่อื่นอยู่ใหญ่กว่าโตเฮาเห็นอยู่ตัวนี้ดอกใหญ่อยู่
โอ้ยเหลียว
อืม
ใหญ่ละ
นี่คลิปนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
อย่าเอานะครับคันเห็นไปสิ
เออ
เฮ็ดละงะ
นี่ครับพี่น้อง คันเห็นอย่าเอานะครับนี่ ไล่เรียกกันเลยออกกับออกกับพร้อมเห็ดละโงกเลยครับนี่ บู๊ยไข่มันพุระ
เฮ็ดหามเอาวังสิ
เห็ดห้ามเอาครับนี่ ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็ห้ามเก็บเอาด้วยครับนี่ จะเป็นคนปุยๆนะครับ โอ้หลายขนาดว่ะ ครับเห็ดผีเบื่อนะครับ หรือว่าเห็ดละงะนะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้อย่าเก็บเอานะครับพี่น้องนี่ นี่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  อันตรายของชีวิตนะครับ พี่น้อง ครับ มีร่างสังหรณ์วัดจะเห็นครับพี่น้อง
มันบานเนาะ
บานครับพี่น้อง โอ้ ดอกเดียว มีคนมาเคลียร์อะไรล่ะ เห็ดไข่ครับ เห็ดฮะ เห็ดไข่ครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง เริ่มโผล่ขี้ดินออกมาแล้วครับ
ครับพี่น้องเห็ดละโงกครับนี่ บานแล้ว
เน่าเป็นเน่าเลยเอ้า
อันนี้ไม่เห็นเนาะ
โอ้ลืมจับกล้องอย่างดี โอ้ยพี่น้อง
ข้างๆครับพี่น้อง เก็บอันนี้
เห็ดไข่บูย
เห็ดเห็ดไทยนะ
ไม่รู้ว่ะ เก็บเอารถ
เห็ดไข่ครับพี่น้อง
<laughs> พูด ยังมีเหลืออีกด้วยฮะ
เป็นเห็ดไข่ครับพี่น้องนี่ เปลี่ยนหน่วยครับพี่น้องเอา เก็บ
เก็บเอาดอกเก่า
โอ้เห็ดกอครับพี่น้อง
เห็ดกอ
โอ้ สองดอกเลยนี่ พูดน่ะ
พูดดิมันเน่า
อืม
นะ
โอ้
ว่าไม่กิน
เนาะ โอ้
โอ้ครับพี่น้อง
เห็ดกอครับพี่น้อง
เห็ดกอ
โอ้แม่นบ่
น้อง
งามเลย แกงเสียบด้วยนี่เห็ดเนี่ย
ไม่บอก
เออ
มันได้ดอกสูงมันปะ
เออ
ได้ล่ะ
อยู่ใกล้กันนี่
โอ้นี่ครับ
เจ้าเคี่ยหาดิ
เห็ดไข่
โอ้เสียมัน
เดี๋ยวมันบอก
อืม
ปลาไป นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันเป็นความสุขของพวกเราครับพี่น้องมาหาเห็ด ได้บ่ได้ก็มา ได้มาแล้วมีความสุขครับ อันไหนที่มีความสุขบ่เบียดเบียนภัยล่ะเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง มุ่งหน้าหาเห็ดต่อไป เข้าป่าเข้าดง ครับพี่น้องเข้ามาเจอผลไม้ป่าแปลกๆครับพี่น้องนี่ มาอย่างครับพี่น้องนี่ใครรู้คอมเมนต์เข้ามาครับ ต้นมันจะเป็นใบแบบ ใบลักษณะแบบนี้ครับนี่ จะเป็นเครือนะครับ ต้นมันจะเป็นลำต้นจะเป็นเครือนะครับนี่ ใครรู้จักคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องนี่ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับ
เออโอ้ย
อยู่กลางเดือนมันสิก็ออกนะครับ
มาแล้วเป็นจังได๋จังก่อน
ถ้ามันออกครับ
เอาตั้งได้บักหินแท้ทายเขาเฮ็ดเอง เออนี่บ่
มุดใส่มุดหัน
เออมุดลงต้องมุดถ้ามุดลงบ่ได้มุดมุด
น้ำมีน้ำบ่
มีเลยเหรอ
เอาหายใจจังไรล่ะบัดนี้
บ่มุด มุดมุดลงไปบัดนี้มันสิเป็นมันสิโล่ง มันต้องมุดถ้าบ่มุดไปบ่ได้
หมายถึงว่ามุดเข้าไปแล้วข้างในมันโล่ง
เออเออ
มันมีอาการหายใจอยู่บ่
เออมันเห็นเบิดมันพูดอู
การหายใจ้
เดี๋ยวว่าข้าวป่ะ
แม่นอยู่บ่
โอ้ยกันนั่นน่ะ
โอ้ยหายใจมันที่หายใจได้บ่
ไม่มันกันอยู่ได้สัตว์
นะครับนายพันดลว่าทางในหินก้อนนี้จะโล่งครับ มุดมุดมุดเข้าไปแล้วจะเป็นโล่งครับ
โอ้ โอ้โหยายมาเข้าไปในจอดใน
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ สามนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ